สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว crossover 5 รุ่นตามนี้ต้องเลือกตัวไหนดี เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้เลยครับผม พูดโดยรวมก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าไอ้5ตัวเนี้ยมันมีหน้าที่อะไรนะครับก็คือตัด cross เหมือน cross อนาล็อกนั่นแหละแต่อันเนี้ยมันอยู่ในรูปแบบดิจิตอลและไม่ใช่ทำได้แค่ตัด cross อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาใส่ EQ เขาไว้ข้างในด้วยแล้วก็ใส่พวก Dynamic Processor พวก gate คอม limiter อะไรเงี้ยกันขาดอะไรเงี้ยไว้ข้างในด้วยเพราะฉะนั้นพลังในการประมวลผลของ cross ดิจิตอลเนี่ยจะมีเยอะมากกว่า cross อนาล็อกในสมัยก่อนๆมากนะครับมาเริ่มกันที่เรื่องราคาก่อนเลยแล้วกันนะครับที่ตั้งอยู่ตรงนี้เรียงจากราคาถูกไปหาแพงนะครับเริ่มที่ตัวล่างนี้ครับชื่อยี่ห้อว่า dB Mark นะครับชื่อรุ่นว่า DP26 Plus ตัวนี้ราคาถูกสุดเลยราคาอยู่ที่ 9,300 บาทนะครับถัดมาเป็นยี่ห้อ Marani ครับรุ่น DPA 260 RTA Plus นะครับ20 RTA Plus เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 13,500 บาทส่วนถัดมานะครับจากค่ายเดียวกัน Marani MIR 260E ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 14,900 บาทถัดขึ้นมานะครับเป็นรุ่นพี่ของ 260E ก็คือ Marani MIR 260A จะราคาอยู่ที่ 16,900 บาทแล้วก็พี่ใหญ่สุดครับตัวนี้อยู่ข้างบนสุดเลยแพงสุดแน่นอนนะครับ V-DSP LM26F จาก VL Audio นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 24,000 บาทนะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีราคาที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับไอ้ราคาที่แตกต่างกันเนี่ยมันส่งผลถึงอะไรบ้างล่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปคร่าวๆแล้วกันว่าวิธีที่เราจะเลือก cross ดิจิตอลสักตัวเนี่ยเราควรที่จะพิจารณาอะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยที่เราควรที่จะต้องดูก็คือเรื่องจำนวน Input และ Output ครับสมมุติว่าเรามีลำโพง3ทางอยู่2ข้างเนี่ยเราต้องการ Output ถึง6 Output เพื่อที่จะตัด cross ให้ครบอันนี้ก็พอที่จะเห็นภาพนะว่าทำไม Input Output ถึงสำคัญนะครับหรือว่าบางคนที่แบ่งโซนเยอะมากกว่า PALR เราก็ควรที่จะเลือก processor ที่มี4 in ถูกต้องไหมซึ่งที่อยู่ตรงหน้าผมทั้งหมดเนี่ยมี Input เท่ากันทั้งหมดเลยครับก็คือ2 Input แล้วก็6 Output นะครับก็เหมาะกับคนที่จะไปใช้กับระบบ3ทางสเตอริโอนะครับหรือว่าจะไปตัด6ทาง mono เลยก็ได้นะครับผมแล้วแต่จะเลือกใช้งานนะครับ2สิ่งที่ควรที่จะต้องพิจารณาเลยก็คือเรื่องของความสามารถในการประมวลผลนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า cross ดิจิตอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ cross อีกต่อไปมันมี EQ มีคอมเพรสเซอร์มี Dynamic Processor อะไรอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยก็จะทำได้ไม่เหมือนกันก็แน่นอนแหละยิ่งแพงมันก็จะยิ่งมากอะไรประมาณนั้นแต่สามารถเข้าไปดูได้ว่าแต่ละตัวจะมี EQ กี่ก้านมีคอมเพรสเซอร์มี limiter เป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ตัวก็จะต่างกันเนาะ3การเชื่อมต่อครับจะเห็นว่าบางตัวเนี่ยมีรู USB สามารถเชื่อมต่อคอมได้เลยแต่บางตัวเนี่ยไม่มีอะไรให้เสียบเลยอย่างตัวเนี้ยซึ่งพอร์ตเชื่อมต่อจะไปอยู่ด้านหลังนะครับมันจะเป็นรูแลนการเชื่อมต่อของ processor ที่เราจะเข้าไปปรับตั้งค่าเนี่ยจะทำได้แบบ 2-3 อย่างด้วยกันแหละก็คือ 1 ก็คือ USB 2 ก็คือเป็น LAN ไปเสียบด้านหลังต่อเราเตอร์ควบคุมทางไกลได้อะไรเงี้ยแล้วก็ 3 ก็คือเป็นพอร์ต Serial Port ครับพวก RS 485 232 อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะลึกไปอีก ก็พิจารณาดูว่าคุณจะเชื่อมต่อผ่านแบบสายแลนไกลๆ หรือว่าควบคุมผ่าน Wi-Fi หรือเปล่า ก็ต้องเลือกดูรุ่นที่มันมีช่องแลนช่อง Wi-Fi อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ข้อ 4 ครับเป็นข้อที่หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยได้ให้ความสนใจมากสักเท่าไหร่ ก็คือเรื่องของความแรงในการรับสัญญาณ Input Output เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถในการรองรับสัญญาณ Input ที่ได้ไม่เท่ากัน แล้วก็ความแรงในการปล่อยสัญญาณออกไปเนี่ยก็ไม่เท่ากันอีกด้วยนะครับ เรื่องนี้สำคัญตรงที่ว่าถ้าเกิดเรารับสัญญาณจากมิกเซอร์มาได้แรงๆใช่ไหม noise มันจะต่ำลง เพราะว่าเราไม่ต้องไปขยายที่แอมป์เยอะ ในทางเดียวกัน ถ้าเกิดเราปล่อยสัญญาณจาก processor เนี่ยไปได้แรงๆ gain แอมป์ก็ไม่จำเป็นต้องปรับเยอะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น noise ของระบบก็จะน้อยลงนะครับผม และทีนี้ผมก็ได้รวบรวมคำถามจากทางบ้านมาแล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันยังไงควรที่จะเลือกใช้ตัวไหนดี หรือว่าเป็นคำถามอื่นๆเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องเสียงครับเรื่องน้ำเสียงมันขึ้นอยู่กับคนฟังออกหรือว่าฟังไม่ออกจริงเพราะว่ามันแตกต่างกันนิดเดียว มาเริ่มที่ dB Mark เลย DP26 Plus นะครับเขาก็จะให้เสียงที่ออกมิติที่ดีนะครับส่วน Frequency อะไรเงี้ยก็ใกล้เคียงต้นฉบับก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรไปมาก ตัวถัดมานะครับ DPA 260 RTA Plus ตัวนี้เนี่ยให้เสียงเบสที่ดีมากนะครับผมดีมากๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม 20 RTA มันถึงขายดี มันได้มวลเบสที่ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลดูดีอ่ะน้ำเสียงของย่านเบสเนี่ยมันดีมากนะครับ ส่วน MIR 260E เนี่ยจะเน้นเรื่องเสียงกลางนะครับ กลางมันจะเปิดฟังสบายก็ดูนวลๆระดับหนึ่งนะครับผมแต่กลางมันจะเปิดขึ้น ถัดมานะครับ MIR 260A นะครับตัวนี้เนี่ยเปิดมาครั้งแรกก็รู้เลยว่าเสียงมันพุ่งแตกต่างจาก 3 ตัวข้างล่างเลยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกันขึ้นมาเนี่ย MIR 260A เนี่ยจะให้น้ำเสียงที่ค่อนข้างพุ่งชัดเลยแหละ ส่วน V-DSP นะครับด้วยค่าตัวที่สูงถึง 24,000 มันต้องมีอะไรดีมั่งแหละ ซึ่งมันก็คือน้ำเสียงของมันนั่นเองนะครับผม เท่าที่เปิดฟังมาไล่ๆมาปุ๊บ พอมาเจอ V-DSP เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันกระชับและรายละเอียดดีมาก เก็บตัวดีมาก เดี๋ยวหาว่าผมพูดแล้วโม้ เดี๋ยวลองไปฟังกันเลยครับผม
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวานองุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุรา ต้องตาติดตรึง ตากลมเอวกลึง คิดถึงแต่ตา วันวาน
เสียงขลุยครวญหวนมากับลมพี่สะอื้นฝืนระทมกล้ำกลืนฝืนคมใจเหงา ขลุยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้ ฟังเสียงริ่งเรียนเรา พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวานองุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุราต้องตาติดตรึง ตากลมเอวกลึงคิดถึงแต่ตา วันวาน
เสียงคลุยครวญหวนมากับลมพี่สะอื้นฝืนระทมกล้ำกลืนฝืนคมใจเหงา คลุยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งเรียนเรา พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวานองุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุราต้องตาติดตรึง ตากลมเอวกลึงคิดถึงแต่ตา วันวาน
เสียงคลุยครวญหวนมากับลมพี่สะอื้นฝืนระทมกล้ำกลืนฝืนคมใจเหงา คลุยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งเรียนเรา พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวานองุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุราต้องตาติดตรึง ตากลมเอวกลึงคิดถึงแต่ตา วันวาน
เสียงคลุยครวญหวนมากับลมพี่สะอื้นฝืนระทม กล้ำกลืนฝืนคมใจเหงา คลุยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งเรียนเรา พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวานองุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุรา ต้องตาติดตรึง ตากลมเอวกลึง คิดถึงแต่ตา วันวาน
เสียงขลุยครวญหวนมากับลมพี่สะอื้นฝืนระทมกล้ำกลืนฝืนคมใจเหงา ขลุยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งเรียนร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว
ก็จบไปแล้วสำหรับประเด็นเรื่องเสียงนะครับ ต่อมาก็ความสามารถในการ processing แล้วล่ะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถ EQ ได้กี่ก้านบ้างตัด cross ได้ยังไงบ้าง หรือว่ามีคอมเพรสเซอร์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เริ่มที่ฟังก์ชัน EQ ก่อนเลยแล้วกันมีคนถามมาทางบ้านว่า เอ้ยพี่ครับพี่ครับตัวไหนมี EQ มากสุดด้านหน้าผมเนี่ยตรงเนี้ย EQ ที่มีจำนวนก้านมากที่สุดเนี่ยก็คือ 31 band แล้วก็น้อยสุดเนี่ยคือ 6 band โดยรุ่นที่น้อยที่สุดเนี่ยก็คือ DP26 Plus นะครับ DP26 Plus เนี่ยจะมีก้าน EQ เนี่ยที่ทั้ง Input และ Output เนี่ยแค่ 6 ก้าน Parametric EQ เท่านั้นเอง เอาไว้ปรับเสียงได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่สำหรับคนที่จะต้องการ processing ในการปรับเสียงเยอะๆ EQ ก้านเยอะๆเนี่ยผมขอแนะนำครับ 3 รุ่นตรงกลางนี้ก็คือ MIR 260A MIR 260E แล้วก็ DPA 260 RTA Plus ครับ เพราะว่า 3 ตัวนี้จะมีก้าน EQ input เนี่ยถึง 31 band Parametric EQ กันเลยทีเดียว ไม่หมดแน่นอน แต่ก้าน EQ output เนี่ยจะได้น้อยนิดนึงก็คือเป็นประมาณ 8 ก้านนะครับ ก็เพียงพอสำหรับการจูนลำโพงจูนอะไร เพราะว่า MIR 260A และ 260E เนี่ยจะมี FIR ด้วย เดี๋ยวเราจะพูดกันในหัวข้อต่อๆไปนะครับผม ส่วน V-DSP เนี่ยจะอยู่กลางๆนะครับ ด้วยเฟิร์มแวร์ที่อัพมาล่าสุดเนี่ยเวอร์ชัน1.2 เนี่ยจะมี EQ input อยู่ที่ 14 parametric EQ input แล้วก็ 6 parametric EQ output นั่นเองนะครับผมสำหรับ V-DSP มาที่คำถามข้อต่อไปนะครับ มีคนถามผมว่าพี่ครับพี่ครับไอ้ cross ดิจิตอลเนี่ยมันกันขาดได้ใช่ไหมมันจะต้องดูอะไรบ้างล่ะถึงจะกันขาดได้แบบ 100%ก็แนะนำเลยว่าฟังก์ชันกันขาดเนี่ยมันจะต้องมี RMS compressor แล้วก็ peak limiter ที่ output นะครับย้ำนะ ซึ่งตัวที่มีทั้ง peak และ RMS อยู่ที่ output เนี่ยก็จะมีนี่ครับน้องเล็กสุดประหลาดใจมากเขามีมาให้ด้วย แต่ 20 RTA Plus เนี่ยไม่มีมาให้นะครับ มีแค่ Peak Limiter ที่ Output นะครับ ส่วน MIR ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ มีมาให้ V-DSP มีมาให้นะครับ ก็สรุปได้ว่าถ้าเกิดจะเอาไปกันดอกลำโพงขาดนะครับ ก็รุ่นอะไรก็ได้ ยกเว้น 260 RTA Plus นะครับ ถามว่า 260 RTA Plus มันกันขาดได้ไหมมันก็กันได้นะครับ แต่ไม่ได้กัน RMS หรือว่าดอกไหม้นั่นเองนะครับ มันอาจจะมีโอกาสไหม้ได้ แล้วก็พิเศษอีกนิดนึงนะครับ เรื่องของกันดอกขาดเนี่ยที่ MIR 260A เนี่ยมันจะมี Hard Limiter อีกชั้นหนึ่งด้วยเพื่อป้องกันแบบ peak ที่แบบหลุดไปจาก Peak Limiter อีกทีหนึ่งมาที่หัวข้อเรื่องของการ processing แบบ FIR กันบ้างครับ FIR เนี่ยเป็นฟิลเตอร์แบบหนึ่งคล้ายๆเหมือน EQ คล้ายๆเหมือน cross อะไรพวกนี้แหละ แต่เวลาที่ เราใช้ processing แบบ FIR เนี่ยมันจะสามารถ EQ ได้แบบแทบจะไม่จำกัดก้านเลย ก็คือ EQ ได้แบบละเอียดมากๆนะครับจำนวนเยอะมากๆ แล้วก็การ EQ เนี่ยไม่มีผลต่อ phase ด้วย หรือว่าถ้าเกิดใช้ FIR สำหรับการตัด cross เนี่ยการตัด cross มันก็จะได้ความชันที่มากขึ้นโดยที่ phase ไม่เลื่อน โดยที่ตัวที่มี FIR จะมี 3 รุ่นบนนี้ครับก็คือ V-DSP MIR 260A แล้วก็ MIR 260E นะครับโดยที่พลังของการประมวลผล FIR เนี่ยก็แตกต่างกันอีกนะครับผม MIR 260E เนี่ยจะมีฟังก์ชัน FIR รองรับ 512 tap ที่ Input แต่ละช่องครับ แล้วก็ 512 tap ที่ Output แต่ละช่องเหมือนกัน MIR 260A ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ FIR 512 tap ในแต่ละ Input Output แต่ละช่องเหมือนกัน แต่พิเศษนิดนึงว่าเขาจะมี Plug-in นะครับ สามารถใส่ FIR เพิ่มได้อีก 700 กว่า tap แบบสเตอริโอที่ Input ก่อน Input เนี่ยครับ มันจะมี Plug-in อยู่ ส่วน V-DSP เนี่ยโหดสุดๆเลยครับ 7,168 tap นะครับ เป็น FIR แบบรวม เพราะฉะนั้นเราจะสามารถแชร์ tap เนี่ยไปไว้ในช่อง Input เยอะ Output น้อย หรือว่าแล้วแต่ออกแบบได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการความ advance ในการจูนระบบนะครับผม โดยที่ FIR เนี่ยจะไม่เกิน 2,048 tap ต่อ 1 ช่องนะครับ ก็เลือกได้เลยว่าจะเอา 7,000 กว่า tap เนี่ยไปลงที่ช่องไหนบ้างนั่นเองครับ แล้วก็ข้อมูลส่วนอื่นๆนะครับ อย่างพวกเช่นการตัด cross อะไรพวกนี้มันจะมีชนิดของการตัด cross อยู่นะว่าจะเป็น Linkwitz Riley Butterworth Bessel อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี 3 ฟิลเตอร์เนี้ยให้เลือกหลักๆอยู่แล้วในการตัด cross นะครับ แต่พิเศษนิดนึงที่ MIR 260A เนี่ยเขาจะมีการตัด cross แบบ MIR ด้วย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ การตัด cross แบบ MIR เนี่ยมันจะคล้ายการตัด cross แบบเก่า ความชันเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากหรอก แต่ที่พิเศษก็คือตัดปุ๊บแล้ว phase ไม่เลื่อนนะครับผม เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วกันที่น่าสนใจที่มาใน MIR ตัวนี้ด้วย รวมถึง MIR 260A เนี่ยยังสามารถตัด cross แบบ Notch Filter ได้อีกด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบขั้น Advanced ขึ้นไปอีก คือ MIR 260A เนี่ยมีฟิลเตอร์ให้เลือกแบบเยอะมากจริงนะครับ ถ้าเกิดใครที่สนใจก็สามารถโหลดแอปมาลองเช็คดูก่อนได้ว่าฟิลเตอร์ที่มันมีให้เนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าจะหยิบขึ้นมาพูดก็คือเรื่องของความสามารถในการ delay นะครับ ความสามารถในการ delay ก็คือความสามารถในการหน่วงเสียงนั่นแหละให้มันมาช้า ซึ่งความสามารถในการ delay ของ processor แต่ละตัวเนี่ยก็แตกต่างกันครับ ตัวที่มีความสามารถในการ delay เยอะที่สุดเนี่ยก็คือตัวล่างนี้ dB Mark นะครับ DP26 Plus ตัวนี้จะมีความสามารถในการ delay อยู่ที่ 1,000 millisec ส่วนรองลงมาก็คือ LM26F เนี่ยจะสามารถ delay ได้ประมาณ 600 กว่า millisec นะครับ และที่เหลือนะครับก็จะ delay ได้ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ก็จะประมาณอยู่ที่ 200 millisec ประมาณนั้น น้อยสุด 150 millisec นะครับ ก็จะเป็น 3 ตัวนี้ มาดูเรื่องการเชื่อมต่อนิดนึงนะครับ การเชื่อมต่อของแต่ละตัวเนี่ยก็จะแตกต่างกัน หลักๆ มันจะมีอยู่ 3 แบบก็คือ USB LAN ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อเราเตอร์ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น Serial Port นะครับ รุ่นที่มี USB ก่อนละกัน รุ่นที่มี USB ก็จะมี 4 รุ่นตามนี้ครับ ยกเว้นรุ่น MIR 260E นะครับ ที่เหลือมี USB ทั้งหมดนะครับ สามารถต่อ USB เข้าไปตั้งค่าได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ต ควบคุมผ่านสายแลนหรือว่าควบคุมผ่าน Wi-Fi เนี่ย ก็จะแนะนำเป็น 4 รุ่นนี้ครับ ก็คือ V-DSP MIR 260A MIR 260E แล้วก็ dB Mark นะครับ DP26 Plus DPA 260 RTA Plus เนี่ยจะไม่มีรูแลนนะครับ ส่วนคนที่จะควบคุมผ่านพอร์ต serial นะครับ ก็แนะนำ 4 รุ่นเดิมครับ ก็คือ V-DSP MIR 260A MIR 260E แล้วก็ dB Mark DP26 Plus นะครับ ตัว Marani DPA 260 RTA Plus เนี่ยจะไม่มี Serial Port ให้ แล้วก็เรื่องที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Sampling Rate นะครับ ผมลืมพูดไปในทุก ๆ ตัวเนี่ยมันมี Sampling Rate เป็นยังไงบ้างครับ ก็จะมี 96K กับ 48K นะครับ ตัวที่เป็น 96K เนี่ยก็จะเป็น V-DSP นะครับ เป็น MIR 260A เป็น Marani 20 RTA Plus แล้วก็ dB Mark DP26 Plus นะครับ ยกเว้นแค่ MIR 260E ที่จะเป็น 48K ก็จบไปแล้วครับสำหรับฟีเจอร์ที่ควรที่จะเอามาพิจารณาเพื่อเลือก crossover สักตัวเนาะแต่ก็จะมีคำถามจากทางบ้านเข้ามาแหละว่าเฮ้ยระหว่างตัวนี้กับตัวนั้นตัวนั้นกับตัวนี้เนี่ยเทียบกันมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูคู่แรกกันดีกว่าว่า MIR 2 รุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง จะสังเกตว่า Marani เนี่ยมีทั้งหมดในนี้3รุ่นใช่ไหมแต่มันจะมีรุ่นที่เป็นรหัส MIR อยู่ 2 รุ่นด้วยกัน และ 2 รุ่นนี้ก็มีความคล้ายคลึงกันมาก ถามว่า 2 ตัวนี้มีอะไรต่างกันบ้างนะครับ ข้อ 1 ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อการตั้งค่านะครับ MIR 260E เนี่ยก็จะไม่มีแค่รู USB นะครับ แต่ตัว MIR 260A เนี่ยจะมีทั้งอินเทอร์เน็ตทั้ง USB มี RS485 ด้วย ข้อ 2 เลยก็คือเรื่องของ processing ข้างในที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับ ไม่ได้เยอะมาก อย่างที่ผมพูดไปว่า MIR 2 รุ่นเนี่ยจะมีแค่รุ่นเดียวเท่านั้นที่มี plug-in FIR เพิ่มเติมนะครับ ก็คือรุ่นของ MIR 260A เนี่ย โดยที่ MIR 260E เนี่ยรุ่นที่มันเป็นรุ่นล่างกว่าเนี่ยก็จะไม่มี plug-in ส่วนนี้มาให้ รวมถึงระบบ limiter ด้าน Output ของเขาเนี่ยตัว MIR 260A เนี่ยจะมี Hard Limiter มาให้ แต่ตัว MIR 260E เนี่ยจะไม่มี Hard Limiter มาให้นะครับ ก็จะมีแค่ Peak Limiter เฉยๆ เราเทียบ MIR 2 รุ่นไปแล้วใช่ไหม แต่มันจะมีคนที่สงสัยว่า DPA 260 RTA Plus เนี่ยมันราคาประมาณ 13,000 กว่าใช่ไหม แต่ Marani MIR 260E เนี่ยมัน 14,000 กว่า มันคุ้มไหมที่จะเพิ่มตังค์อีกประมาณพันกว่าบาทเนี่ย ก็ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าเกิดใครนะครับที่อยากจะลองฟังก์ชันใหม่ๆ พวก MIR หรือว่าพวก MEQ นะครับ ตัวนี้มันมี MEQ ด้วย MEQ คือโปรแกรมที่ปรับเสียงอัตโนมัตินะของทาง Marani เอง ใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้พวกนั้น หรือว่ามีอุปกรณ์วัดจูนตู้มี Smaart มีอะไรอยู่แล้วเนี่ย ผมก็แนะนำให้ไป MIR 260E จะดีกว่า เพราะว่าฟังก์ชันมันได้เยอะกว่า แต่ถ้าเกิดใครเล่นอยู่ตามบ้านจูนแหละ แต่ไม่ได้จูนมากไม่ได้จูนละเอียด ไม่ได้อยากจะแบบเล่น FIR หรือว่าอะไรเงี้ยฟังอยู่ที่บ้าน ก็แนะนำเป็น 260 RTA Plus ก็ได้ครับผม มาที่หัวข้อสุดท้ายนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็คือคำแนะนำแล้วกันว่าแล้วเงี้ยผมควรที่จะเลือกตัวไหนดีล่ะ ผมขอ แยกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ แล้วกันก็คือ 1. คนที่เพิ่งเริ่มเล่นก็จะเน้นความง่ายนะครับไม่ต้องใช้อะไรเยอะ แล้วก็ไม่ได้คิดจะจูนแบบ advance ถึงใช้ smart ถึงใช้อะไรด้วย ผมก็จะแนะนำเป็น dB Mark นะครับ DP26 Plus หรือว่า Marani DPA 260 RTA Plus นะครับตัวนี้ก็จะเป็น 2 ตัวเริ่มต้นที่ค่อนข้างใช้ง่าย ไม่ได้จุกจิกอะไรมากนะครับสามารถแบบเปิดใช้ตั้งค่าได้ไม่ยากนักนะครับส่วน 2 ก็คือกลุ่มคนที่ตีตู้เองนะครับจูนตู้เองนะครับเป็นช่างทำตู้ ผมก็จะแนะนำเป็นรุ่น MIR 260E ขึ้นไป เพราะว่ารุ่นพวกนี้มันจะมีพวกฟังก์ชัน FIR ฟังก์ชันจูนตู้ลำโพงที่ค่อนข้างที่จะ advance นะครับ มี MEQ มี MIR Filter ให้ได้เลือกใช้เลือกเล่นนะครับผม น่าจะเหมาะมากกว่าสำหรับคนที่จูนตู้เองนะครับ 3 ตัวข้างบนเนี่ยก็จะมีความสามารถในการประมวลผลด้านนี้ค่อนข้างดีนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมขอเรียกว่ามือฉมังแล้วกันนะครับ รู้ลึกทะลุปุโป่งแล้วนะครับ สามารถใช้โปรแกรม Third Party FIR ได้อย่างดีนะครับ ผมก็แนะนำเป็น V-DSP ไปเลย เพราะว่าตัวนี้จะมีฟังก์ชัน FIR เนี่ยที่ค่อนข้างโหดมากๆนะครับ ใครที่รู้แบบท่ายากท่าลึกอะไรพวกนี้ก็แนะนำเป็น V-DSP นะครับ มันจะยืดหยุ่นมากกว่านั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ 5 ตัวนี้นะฮะใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะถามเรื่องวิธีการใช้งานของแต่ละรุ่นนะครับ ซื้อไปแล้วใช้ไม่ค่อยเป็นหรือว่าอะไรเงี้ยโทรมาถามปรึกษาเราได้ หรือว่าทักมาที่ทางเพจ Facebook หรือว่า LINE ของเราก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ AT ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้ รับส่วนลดสินค้าทันที